I am in the right place at the right time doing the right thing นะคะ เป็นวลีที่ใกล้เคียงกับคำว่า นะคะ ทำอะไรที่ถูกที่ จะรวยในพริบตา หรือนะคะเหมือนกับวลีอีกอันหนึ่งที่ตีกลับนะคะ ทำนะคะในสิ่งที่ไม่ใช่ นะคะ10 ปีหรือตลอดไปมันก็ไม่ได้รับนะคะ คำตอบที่ตนเองต้องการก็คือ ทำผิดที่10 ปีก็ไม่รวยหรือประมาณนี้นะดังนั้นถ้าเรานะคะนำคำบางคำมาเป็นคำยืนยันนะคะหรือ affirmation หรือคำกล่าวที่จะเป็นนิยามของชีวิตตนเองนะคะเป็นเรื่องราวของการใส่โปรแกรมให้ตัวเองในทุกๆวันคือทุกเช้านะคะกลางวันหรือเย็นอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะน่าสนใจมันมีตัวเลขรหัส369อ่ะที่รักนะคะ369นั่นก็คือว่าถ้าคุณเซตเป้าหมายได้นะเซตเป้าหมายได้หรือหาคีย์โปรแกรมสิ่งที่คุณปรารถนาและต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของตัวเองได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเมื่อเขียนเสร็จใส่กระดาษ จะต้องมีการประกาศยืนยันตอนเช้า3ครั้งนะคะเขียนแล้วต้องประกาศ3ครั้งกลางวันเอามาประกาศนะคะเพื่อยืนยันกับจิตใต้สำนึกตัวเองอีก6ครั้งนะคะแล้วตอนเย็นนะคะหรือก่อนเข้านอนยืนยันประกาศสิ่งที่คุณจะต้องทำนี้อีก9ครั้งนะคะส่วนระยะเวลาในการที่จะทำการยืนยันในการโปรแกรมชีวิตใหม่นะคะให้กลายเป็นนิยามนะคะชีวิตของตัวเองที่ลิขิตใหม่ได้นะคะในชาตินี้ของคุณนั่นก็คือเป็นวิธีการที่ใช้ตัวเลข369และหาคำ affirmation คำยืนยันคำนิยามในการเป็นตัวตนที่แท้จริงของตนเองนะคะวันนี้ มาในรูปลักษณ์นะคะที่สนุกสนานให้พวกเรานิดนึงนะคะเพราะว่าวันนี้มันทอยจี้มีกิจกรรมนะคะในเรื่องราวของไปให้กำลังใจสาวๆนะคะสาวๆที่มีความฝันในการที่จะนะคะประกวดบนเวทีของสุภาพสตรีที่มีสามีแล้วนะคะก็คือเวที Mrs. Tourism Thailand และ เวที Mrs. นะคะ Thailand World วันนี้นะคะแต่ละคนในงานสวยนะคะและก็ทรงพลังมากๆนะคะมันทอยจี้ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะในการที่ให้กำลังใจน้องๆนะคะส่วนใครที่สนใจนะคะจะเข้าไปประกวดแข่งขันหรือไปพัฒนาศักยภาพในนะคะเวทีนี้เพื่อที่จะดึงศักยภาพตัวเองออกมาถือว่าเป็นเวทีที่น่าสนใจนะคะก็เลยมาพบเรานะคะในชุดนี้และก็ ให้สีสันนะคะความ สนุกสนานเพลิดเพลินจำเริญใจ <laughs> จำเริญตานะคะแล้วโทชิก็ชอบ <laughs> ดิฉันชอบนะคะชอบแล้วก็นี่ costume ตัดมาให้นะคะ costume ตัดมาให้แต่ในเรื่องราวของหัวข้อวันนี้เนี่ยนะคะหัวข้อวันนี้เนี่ยถูกใจในเรื่องราวนะคะที่บอกว่าถ้าคุณนะคะอยู่ในที่ที่ใช่ และในเวลาที่ใช่ทำคุณจะนะคะทำในสิ่งที่ใช่ผลตอบรับมันจะออกมาเป็นความสำเร็จนะคะดังนั้นเนี่ยถ้านะคะไม่ถึงเวลาที่ใช่ก็ต้องอดทนรอนะคะอยู่ในสถานที่ใช่ก็อยู่ในสถานที่ที่คุณอยู่นะคะอยู่ในสถานที่คุณอยู่ดังนั้นที่ที่คุณอยู่ปัจจุบันคือที่ที่ใช่ของคุณนะคะไม่ต้องไปดิ้นรนนะคะในเรื่องราวของการเริ่มต้นที่จะก่อร่างสร้างตัวเริ่มต้นจากจุดที่มี ทำในสิ่งที่เราทำได้และพัฒนามันขึ้นไปเพื่อให้มันกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดโอเคไหม วลีที่2ของภาษาอังกฤษนะคะ work hard have fun and make history นี่เป็นเรื่องราวที่นะคะบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เรามาใช้ชีวิตบนโลกใบนี้คือกำลังเขียนประวัติศาสตร์ชีวิตตัวเราเอง ไม่ได้มาทำงานเช้าชามเย็นชามนึกออกไหมคะไม่ได้มาทำงานเพื่อเอาชีวิตรอดไปวันๆหรือไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะทนทุกข์นะคะกับสภาพที่ต้องยอมจำนนเพราะคุณไม่จำเป็นต้องยอมจำนนกับสิ่งที่เป็นทุกข์ มันมีทางเลือกใหม่เมื่อมันทุกข์ที่มันเกิดอยู่ตรงหน้ามันเป็นผลงานของคุณในอดีตนึกออกไหมคะมันเป็นผลงานของคุณในอดีตอะนะคะในอดีตที่คุณไม่สั่งไม่โปรแกรมนะดังนั้นคุณรู้แล้วว่า คุณคือผู้สร้างคุณจึงจะต้องสร้างนะคะในสิ่งที่คุณต้องการบัดเดี๋ยวนี้เพื่อที่อนาคตของคุณจะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างนะคะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างบอกได้เลยว่าโลกใบนี้นะมันมีวิธีการนะมันมีวิธีการและมีคนต้นแบบในการที่จะทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิต ชนิดที่ว่า copy ได้เลยนะ copy ได้เลยเพียงแต่ว่าคุณจะต้องมาเช็คว่านะคะตัวคุณเองใส่ใจในการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าคุณใส่ใจในการเปลี่ยนแปลงพลังงานที่คุณทำมันจะเกิดการนะคะเปลี่ยนแปลงจากผลลัพธ์เดิมไปสู่ผลลัพธ์ใหม่ที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอนนะคะ work hard ทำงานให้มันหนัก have fun มันจะต้องสนุกสนาน make history คุณสร้างประวัติศาสตร์นะคะประวัติศาสตร์นะคะมันจะพลิกหน้าไปส่วนที่น่าเป็นหน้าที่น่าสนใจถ้าคุณนะคะไม่อ่อนข้อให้กับโชคชะตา นะคะแล้วคุณไม่นะคะยอมจำนนพ่ายแพ้กับสิ่งที่คุณยังไม่ปฏิวัตินึกออกไหมคะคุณจะต้องปฏิวัติ ปฏิวัติใครปฏิวัติตัวเองนะคะเรื่องพฤติกรรมสันดานเก่าๆเรื่องพฤติกรรมที่นะคะมันไม่มีประโยชน์เราก็จะต้องเลิก เพราะมันไม่มีประโยชน์จะทำไปอีกทำไมนะคะมันส่อแววถึงว่าเราไม่ได้ใช้ปัญญาอันนี้มันเจ็บปวดนะ ฟังแล้วนะคะไม่ได้ต่อว่าใครนะคะแต่มันเป็นเรื่องราวว่าถ้าทนเจ็บปวดกับชีวิตซ้ำซากนั่นหมายความว่าคุณไม่ขุดเอาปัญญาที่คุณมีเอามาใช้ นะทั้งที่ทุกคนมีอยู่แล้วแล้วไม่ต้องไปเสาะหาไม่ต้องซื้อจากใครเพียงแค่มีความรักนะและซื่อสัตย์ในเรื่องราวชีวิตของตัวเองเท่านั้นนะคะมันก็จะปรากฏเกิดขึ้นว่าคุณจะพัฒนาและชีวิตก็ดีขึ้นและนี่คือขั้นตอนในการสร้างประวัติศาสตร์ชีวิตใช่ไหมคะดังนั้นทำปัจจุบันขณะให้ดีนะคะมันจะกลายเป็นการเรียงร้อยประวัติศาสตร์ชีวิตคุณอย่างชนิดที่ว่าคุณไม่ต้องกลับมารื้อถอน นะทุกๆวันเป็นเรื่องราวของการทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ที่สุดเรียบร้อยแล้วดังนั้นคุณไม่จำเป็นที่ต้องมารื้อนะคะประวัติศาสตร์และ เขียนประวัติศาสตร์ใหม่นะคะประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวที่จบไปเรียบร้อยแล้วนะคะมีหน้าที่เขียนประวัติศาสตร์ในอนาคตนะคะจากปัจจุบันด้วยสิ่งที่คุณต้องการให้โลกรับรู้นะคะโลกจะชื่นชมคุณนะคะและเอาตัวอย่างคุณไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับชนรุ่นหลังได้นี่เป็นเรื่องราวสิ่งที่มนุษย์ สมควรจะทำนะคะดังนั้นบรรพบุรุษทั้งหมดที่นะคะเรียนรู้บนโลกมนุษย์ใบนี้มาก่อนเรานะคะและเรียนรู้ในเรื่องราว how to นะคะในเรื่องราวของการที่จะทำอย่างไรนะคะและก็สร้างสิ่งต่างๆทั้งหมดมากมายเนี่ย ก็เป็นเรื่องราวของการที่เราก็ไปสืบค้นว่าใครเป็นผู้สร้างใครเป็นผู้เขียนใครเป็นผู้นี่คือสิ่งที่เราตามหาจากคนที่เรียนรู้บนโลกใบนี้ก่อนหน้าเรานะคะมายุคเราสมัยนี้นะคะคนในอนาคตต้องการข้อมูลเพิ่มอีกเยอะเลยนะคะดังนั้นมีพื้นที่มากมายนะคะที่จะรอคุณนะคะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับโลกใบนี้และก็สร้างความสุขให้กับตัวคุณเองเนาะวลีนี้ก็น่าสนใจมาอีกวลีหนึ่งค่ะ Each failure brings you one step closer to success ทุกๆนะคะเขาเรียกว่าทุกๆเหรอ each แต่ละดีกว่านะคะ each failure ความผิดพลาด ความล้มเหลวในแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ bring you one step closer to success มันนำตัวคุณเองเนี่ยไปอยู่ในขั้นที่ใกล้ความสำเร็จ ยิ่งคุณผิดพลาดอย่าตำหนิตัวเอง ยิ่งคุณล้มเหลวอย่าท้อแท้ ยิ่งคุณนะคะผิดพลาดและล้มเหลวมากเท่าไหร่นั่นคุณสะสมประสบการณ์และคุณจะไม่ทำให้มันเกิดขึ้นอีกครั้งแล้วนั่นแหละเป็นวิธีการที่คุณจะหาทางเข้าไปสู่ความสำเร็จของคุณอย่างใกล้ชิดนะคะนี่คือ step stair ในเรื่องราวของการสร้างความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จนะคะมันมีเบื้องหลังนะในการที่จะนะมีแผลเวอะหวะอะไรเยอะแยะมากมายแต่ถ้าประสบความสำเร็จแล้วไงล่ะนะคะ นั่นเป็นเรื่องราวของทางเขาเรียกว่าบันไดนะคะบันไดไปสู่ความสำเร็จเท่านั้นเองนะคะดังนั้นมันเป็นประสบการณ์มันเป็นการเดินทางและการเดินทางที่จะไปสู่ความสำเร็จเนี่ยนะนำความล้มเหลวมาเป็นความสุขสนุกสนานและก็ปรับยืดหยุ่นนะคะแล้วก็ทำใหม่ในสิ่งที่จะไปสู่ความสำเร็จเนาะอ่ะวลีที่4มาภาษาอังกฤษวันนี้มารัวๆนะคะ old key old key ที่แปลว่า old ที่แปลว่าเก่านะ old key won't open new door กุญแจเก่าๆอ่ะนะคะกุญแจดอกเก่าๆอ่ะมันนะคะไม่สามารถที่จะไปเปิดประตูใหม่ได้หรอก นึกไหม กุญแจนะคะของแต่ละลูกละดอกเนี่ยนะคะในเรื่องของประตูบ้านเนี่ย มันจะไม่มีนะคะก็เรียกว่ามันไม่เหมือนกัน นะคะมันไม่มีใครผลิตกุญแจ นะคะนี่ก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก โอเครูปทรงข้างนอก มันจะดูเหมือนกัน แต่ลูกกุญแจแต่ละลูกแต่ละบ้านเนี่ยล้วนมีนะคะในเรื่องราวสลักในการที่จะไขกุญแจแตกต่างกัน และถ้าเกิดว่าคุณนะคะมีกุญแจเก่าๆนะกุญแจเก่าๆที่สะสมไว้ในบ้านแล้วคุณเปลี่ยนประตูเป็นกุญแจใหม่คุณจะเอาลูกกุญแจเก่าอ่ะมาใช้กับประตูบานใหม่ไม่ได้อยู่แล้วเนาะไหมคะดังนั้นชีวิตก็เช่นเดียวกันชีวิตก็เช่นเดียวกันนะคะคีย์ลับคีย์สำคัญในเรื่องราวของการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะคุณจะใช้บริบทเดิมๆที่รู้อยู่แล้วผลลัพธ์มันเป็นเช่นไร จะเอามาใช้กับนะคะสิ่งที่จะสร้างความสำเร็จในชีวิตใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นด้วยกุญแจเก่าหรือนะคะแบบวิถีเก่าๆมันก็คงจะยาก ก็เปรียบเทียบกับคำคำนี้นะคะเหมือนกันเนาะ ดังนั้นนะหัวข้อวันนี้เนี่ยนะคะจะมีในเรื่องเรานะคะส่งกำลังใจให้ทุกคนได้รู้ว่าการที่นะคะคุณลงมาเล่นเกมนะคะในเรื่องของชีวิตบนโลกมนุษย์วันนี้ มันมีเรื่องราวของการที่จะต้องชนะอย่างเดียวนะคะและผู้ที่ชนะเนี่ยก็คือไม่เคยล้มเลิกสิ่งใดๆนะสิ่งที่ตั้งเป้าหมายสิ่งที่นะคะปรารถนาสิ่งที่ต้องการมันก็เพียงแค่นะคะ just do it และ continue นะคะลงมือทำและทำให้ต่อเนื่องนะคะทำได้ต่อเนื่องและ have fun ระหว่างทำมีความสุขสนุกสนานระหว่างเดินทางในการลงมือทำไปสู่เป้าหมายความสำเร็จนะและดังนั้นไม่ล้มเลิกอ่ะนะเส้นทางความล้มเหลวกับความล้มเลิก เส้นทางความล้มเหลวกับความสำเร็จมันเส้นทางเดียวกันนะคะคุณจะต้องผ่านสถานีนะคะในเรื่องราวของประสบการณ์ที่คุณไม่รู้ไปสู่การเรียนรู้แล้วเมื่อคุณเรียนรู้เสร็จนะคะก็ไปสู่การที่จะนะคะทำให้เกิดความเชี่ยวชาญแล้วคุณก็สู่ในเรื่องราวของการชำนาญจนกระทั่งนะคะช่ำชองและก็ทำซ้ำๆความสำเร็จมันคือการทำในสิ่งที่ใช่ซ้ำๆๆๆๆผลลัพธ์ที่ได้รับนะคะเมื่อมันเกิดซ้ำๆๆๆๆมันก็จะทำให้คุณเกิดความร่ำรวยนะคะธุรกิจที่จะสร้างความร่ำรวยให้กับนะคะผู้ประกอบการคือธุรกิจที่สร้างเงินแล้วสร้างเงินอีกกับกระบวนการเดิมๆไม่ใช่ทำเรื่องใหม่นึกออกไหมคะหลายๆธุรกิจนะคะหลายๆธุรกิจที่เจริญเติบโตและประสบความสำเร็จยกเป็นตัวอย่างได้ชัดเจนในประเทศไทยคือบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้ นำทีมโดยแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์เนี่ย28 ปี28 ปีกับการทำธุรกิจกิฟฟารีนนะคะ คุณหมอต้อยนะออกสัมมนาออกให้ข้อมูลสมาชิกใช้คำพูดซ้ำๆๆๆๆๆอยู่ตลอดเวลายกเว้นมีสินค้าใหม่ก็จะพูดเรื่องใหม่กับสินค้าใหม่เท่านั้นเองแต่กระบวนการในการที่จะสร้างเงินนะคะกับบริษัทกิฟฟารีนสกายไลน์ยูนิตี้คุณหมอต้อยก็สอนสมาชิกบอกว่าสิ่งที่นะคะจะทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จคือทำเรื่องที่ตนเองนะคะทำดำเนินธุรกิจทำมันซ้ำๆๆๆๆต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วมันก็สร้างเงินและก็กลายทำให้กิฟฟารีนกลายเป็นนะคะบริษัทที่มั่นคงในประเทศไทยนะนี่คือยกเป็นตัวอย่างดังนั้นวิธี repeat หรือการทำซ้ำๆในสิ่งที่เป็นตัวเองนะคะเป็นตัวเองและสิ่งที่ตัวเองรักมันจะสร้างความสุขไปด้วยในตัวนะคะดังนั้นคุณจะต้องตรวจเช็คว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันสร้างความสุขให้กับคุณได้หรือไม่ถ้าคุณจะซ้ำทำซ้ำๆกับสิ่งที่ไม่ทำให้คุณมีความสุขเลยมันเป็นการที่ทำให้ใจคุณทุกข์ทรมานเปล่าๆนะคะก็ไปพิจารณาดูว่าควรจะเลิกทำหรือไม่นะคะสิ่งใดที่ทำแล้วไม่มีความสุขคุณกำลังนะคะก่อวินาศกรรมตัวเองให้เกิดขึ้นในสิ่งที่คุณไม่ปรารถนาในอนาคตที่คุณจะต้องไปรับนะคะดังนั้น ถ้าจะทำอะไรที่ทำแล้วนะคะมีความสุขนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวของคุณกำลังสะสมพลังงานให้มันเติบโตทางด้านความสุขนะคะเป็นความสุขและมันเกิดเป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วยนั่นต้องทำสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณนะนี่คือสิ่งที่ให้คุณได้พิจารณาว่าถ้าจะทำอะไรซ้ำๆจงทำในสิ่งที่ตนเองรักนะคะและสร้างความสุขให้กับตัวเองเมื่อรักแล้วความสุขมันเกิด มันจะอยู่ในสนามพลังงานที่ดีๆระหว่างการสร้างในสิ่งที่คุณสร้างอยู่อย่างเป็นวิทยาศาสตร์เนาะอ่ะดังนั้นเนี่ยไม่ล้มเลิกคุณจะประสบความสำเร็จแต่ในทางตรงกันข้ามนะคะผู้ใดก็ตามทำทำเลิกเลิก3วันดี4วันทำ5วันเลิกอย่างเงี้ยนะนั่นเป็นเรื่องราวของการที่จะห่างไกลกับความสำเร็จมากๆหรือแทบจะมองไม่เห็นในเรื่องราวความสำเร็จเลยด้วยซ้ำนะคะดังนั้นหัวข้อวันนี้จึงมีบอกว่าผู้ชนะไม่เคยล้มเลิกผู้ล้มเลิกก็ไม่เคยชนะนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ให้พวกเราเป็นข้อคิดกับหัวข้ออันนี้เลยนะอ่ะนะคะอีกอันนึงที่น่าสนใจเป็นภาษาไทยที่ฟังง่ายและต้องตีความ <laughs> ฟังง่ายต้องตีความนะคะขอบคุณที่ได้เรียนกฎหมายมานะคะก็เป็นเรื่องราวที่จะต้องตีความภาษาไทยเป็นภาษาไทยนะคะเป็นวรรคเป็นตอนอะไรต่างๆนะอ่ะมาดูนะคะ สิ่งที่เราเห็นในสิ่งเดียวกัน เราแต่ละคน ล้วนคิดไม่เหมือนกัน แม้จะเกิดจากท้องพ่อท้องแม่นะคะคนเดียวกันมาเป็นพี่น้องคลานตามกันมาก็ใช่ว่าจะเห็นในสิ่งที่นะคะ เหมือนกันให้มันตีค่าในเรื่องราวความรู้สึกหรือรสนิยมให้เหมือนกันได้อันนี้มันโทยที่บอกเลยว่ามันเป็นเรื่องจริงนะมันเป็นเรื่องจริงส่วนในเรื่องราวผลของการที่คิดไม่เหมือนกันมันจึงทำให้เกิดผลลัพธ์ว่านะคะจะเกิดความทุกข์กับความสุขเกิดขึ้นได้กับการตีความของคุณเองนึกไหมคะดังนั้นนะคะผลของทุกข์และสุขจากเหตุการณ์สถานการณ์เดียวกัน ไม่ได้สามารถทำให้นะคะคนทั่วโลกมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกันทั้งหมดนึกออกไหมคะเหตุการณ์สถานการณ์ที่ผ่านมานะคะในช่วงของโควิด -19 ก็จะมีในเรื่องราวนะคะเหตุการณ์เดียวกันก็คือโควิด -19 มันเกิดขึ้น แต่มันจะมีนะคะมีคนอยู่2กลุ่มกลุ่มหนึ่งนะคะตื่นตระหนกตกใจนะคะกับการ เกิดการแพร่ระบาดแล้วเกิดความกังวลจนกระทั่งนะคะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วก็มีปัญหานะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่ง มีเหตุการณ์สถานการณ์เกิดขึ้นแต่ตั้งสติว่าจะได้อะไรจากวิกฤตครั้งนี้มันก็เป็นเรื่องราวของการฟื้นชีวิตและคืนชีพอย่างงดงามให้กับคนที่เห็นโอกาสนึกออกไหมคะและนี่คือเป็นเรื่องราวที่ยกเป็นตัวอย่างนะคะแล้ววันนี้เหตุการณ์สถานการณ์นั้นคลี่คลายแต่กลับกลายเป็นโจทย์ประจำวันที่คุณจะได้เจอนะคะบางคนเจอ แดดร้อน แดดร้อนๆนะคะนี่คือเหตุการณ์เดียวกันก็คือว่าอีกคนนึงไปนอนอาบแดดอย่างชาวต่างชาตินอนอาบแดดสบายนะแต่คนไทยกลับบ่นในเรื่องเรานะคะแดดร้อนและนะคะมีอารมณ์หงุดหงิดนะนี่คือสิ่งที่เห็นไหมแดดร้อนนะคะอีกคนนึงชิลๆอีกคนนึงนะคะบ่นงุนง่านเลยนี่คือเป็นเรื่องราวของนะสภาวะที่คุณจะต้องรู้นะแล้วก็ดูในเรื่องราวของเหตุการณ์สถานการณ์ว่าเจออะไรและจะนะคะแสดงอารมณ์หรือปฏิกิริยาตีความกับเหตุการณ์สถานการณ์นั้นอย่างไรและคุณจะต้องรู้ด้วยนะคะว่าถ้าคุณใช้อารมณ์กับเหตุการณ์สถานการณ์ที่มาทดสอบอยู่ตรงหน้ากับพลังบวกคุณจะได้รับความสุขจากพลังลบนะคะคุณจะได้รับความทุกข์นี่คุณจะต้องรู้นะคะนี่คือฝากไว้เป็นคีย์ไว้ก่อนเพราะอีกหน่อยเราก็จะมานะคะในเรื่องราวของการที่จะนำในเรื่องราวนะคะประสบการณ์มาบอกกล่าวเล่า10นะคะกับพวกเราให้มากขึ้นกับการที่จะตีความกับการรับสถานการณ์และการที่จะผ่านบททดสอบในการที่จะใช้ชีวิตบนโลกมนุษย์ใบนี้อย่างมีความสุขนะคะวันนี้ก็ฝากนะคะไว้ให้ทุกคนได้เป็นกำลังใจนะคะให้อยู่ในสิ่งที่ถูกที่ถูกทางถูกเวลานะคะถูกที่อย่างที่บอกว่าอยู่ที่ไหนนั่นแหละคือสิ่งที่ใช่ของคุณนะและเดี๋ยวเวลาที่มันนะคะถึงเวลาในการ manifest ของพลังงานมันลงตัวคุณก็จะได้รับผลลัพธ์อย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอนลากันไปก่อนค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่บ๊ายบาย